สิไปก้นจิหล่อเด้อจ้ะหาหูก่อน อันนี้นะซีแมนห้อยไก่เคียก้นเลย ได้แล้ว เอ้า มันคือมีสองหูวะ หูใดนี่ เอา รูไหนนี่ เอ้ยเอ้าเชี่ยเจ็บ อะไรนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
มาไกลไปก่อน
มีสองตัวเตะ
บ่ล่างเกียร์ มีได้หูหนึ่ง
พี่น้องหากัน อ้าวบ่แมน นี่เด้นี่เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้อยู่จ้ะแม่เดี๋ยวทาข้าวหนึ่ง บัวมันขาด มาแล้วมาแล้ว ลุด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  เฮ้ยตัวใหญ่ดีว่ะ
เตรียมจังดากคน
ได้ปะ มีหูป่ะนั่น
อืม นี่เด้ ก้นหูนั่นรถเด้อแม่ก้น ได้เด้อ
ได้
ตัวอ้วนเด้
ได้อะ
นี่คือจิหล่อ
ได้กี่ร้อยอีเลียฮ่าฮ่าได้ตัวบักใหญ่ว่ะ
จิหล่อ
สองหูสองหู หวยกี่รอติ อุปุ หนึ่งหวยข้างๆกันอีก นี่หวยหนึ่ง เดี๋ยวเห็นแล้วหูนี่เลิกบักคักเลย แต่ว่าอยู่ใส่ละตัวมัน ออกมาแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ กิโลเถอะคือเก่า อ้วนดี <laughs> เดี๋ยวไปหาหูกิโลเร็วๆ ตื่นตื่นแต่ว่าโตยใส่ละเห็นแต่หัวโผล่พอหล่อมาหัน มาแม่มาแม่ เออ มาอีกแล้วอีกโตนึง นี่ตื่นตื่นก้นสองเทียเห็นดากแล้ว นั่นน่ะดากกิโล อ่ะออกมาแม่ อ่ะไงอ่ะไม่ออก เอา ไปเอาควัดควัด มันออกจังหน่อย นี่ หลีอยู่ในใน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ตัว เองเป้งเลย ป้าป้าไปก้นกิโลเร็ว นี่หมา นี่ มันดีแล้ว ตื่นตื่นยังสิก้นสามบาทสี่บาทก็ได้แล้วนี่ มาแม่ ออกมาเด้อ เฮ้ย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 ฮะ นี่เห็นตัวขี้รอปะค่ะ เห็นเด้อตัวขี้รอพี่น้อง ได้ละได้ละ นั่นเด้หอดหลุมหอดหูอีกแล้ว ได้โตมาอีกแล้วมามา ตัวโอ้ยตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดอะ ได้หลายอยู่ได้เนี่ย ไปสี่กิโล